รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรออกมาแนะนำให้ปลูกยูคาลิปตัสบนหัวคันนา เพื่อสร้างรายได้สองทาง เฮ้ย เขาปลูกกันซะจนเลิกปลูกแล้วมึงไปอยู่ไหนมาวะถ้ามึงเอาไปปลูกบนหัวคันนานะหนึ่งไอ้ข้าวตรงที่มึงปลูกยูคาลิปนั่นน่ะแม่งไม่โตหรอกแล้วในที่สุดแล้วเดี๋ยวมึงก็ต้องเลิกปลูกข้าวเพราะข้าวราคาถูกด้วยเลิกปลูกข้าวแล้วเดี๋ยวก็หันไปปลูกยูคาลิปแทนแล้วถ้ามึงปลูกยูคาลิปเต็มพื้นที่นะน้ำมึงไม่ต้องพูดถึงยูคาลิปดูดน้ำอย่างเชี่ย สระน้ำหรือว่าบ่อน้ำแหล่งน้ำอยู่ใกล้เคียงถ้ามึงปลูกยูคาลิปเต็มพื้นที่ปุ๊บมันดูดแห้งหมดและยูคาลิปเนี่ยนะตอหนึ่งไม่เป็นไรตอสองพอแล้วตอสามพอเลยเพราะว่ามันจะขยายตอใหญ่ไปเรื่อยๆแล้วถ้ามึงจะไปเอาตอมันออกเนี่ยมึงต้องจ้างแมคโครมาขุดสรุปแล้วกำไรที่ได้มาจากยูคาลิปตอหนึ่งตอสองตอสามเนี่ยก็ต้องเอามาจ้างแมคโครเนี่ยขุดตอมันออกหมดคือหมดแล้วตอนนี้ก็เลยติดลบอีกด้วยต่างหากแต่มันก็มีอีกวิธีหนึ่งที่ไม่ต้องใช้แมคโครก็คือเอายามาแต้มตอมันให้มันตุยไปแต่ถ้ามึงใช้วิธีนี้ปุ๊บมึงก็ต้องปลูกยูคาลิปนั่นนะครั้งต่อไปอีกเพราะมึงจะไปปลูกพืชอย่างอื่นน่ะมันได้ไหมมันก็ได้แหละแต่มันได้ผลไม่ดีสรุปแล้วโครงการนี้สนับสนุนเจ้าสัวครับเพราะว่าเจ้าสัวขายตั้งแต่พันมันเลยตั้งแต่เบี้ยแล้วก็รับซื้อด้วย